สวัสดีแฟนๆรายการ Make Awake ค่ะ เรื่องเที่ยวก่อนนอนของเราในวันนี้เนี่ยเรายังคง Make Awake กันต่อที่เมืองนางาซากิ ยังมีอีกหลายๆแง่มุมบอกได้เลยว่าเด็ดมาก และที่สำคัญเรามี Exclusive กับที่นี่เกาะแห่งนี้เกาะผีสิงหรือว่าเกาะฮาชิมะนั่นเอง
เดินทางมาเมืองฮาซามิค่ะ เมืองนี้ขึ้นชื่อในเรื่องของงานเซรามิก มีประวัติความเป็นมาระดับว่า 400 กว่าปี ขนลุกอะเขาบอกว่าเกาะผีสิงสำหรับคนไทยที่นี่เกาะฮาชิมะ มันเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า
วันนี้ค่ะ Make Awake ที่แรกเป็นเรื่องราวที่โด่งดังเกี่ยวกับเซรามิกกับที่นี่ค่ะเมืองฮาซามิจังหวัดนางาซากิค่ะ
ก่อนที่เราจะเข้าไปด้านในเนี่ยเรามาเมืองเซรามิกใช่ไหมคะเขาก็จะมี egg surprise ให้เราเนี่ยได้หมุนและลุ้นกันข้างในเนี่ยจะเป็นเซรามิกค่ะจะเป็นหมาเป็นนกเป็นปลาว่าไปเอาเลยจัดเลยดีกว่า มาแล้ว ตัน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 เฮ้ยน่ารัก เราได้อะไรครับ เราได้อะไรครับ คือตอนนี้ยังดูไม่ออกว่าเป็นตัวอะไรอ่ะ นี่นกน่ารักเป็นของฝากไม่ได้ฝากใครฝากตัวเองเข้าไปข้างในกันร้านนี้มอนเนะพอโต ฮัลโหล ขาแอบแนวกว้างนะ ปึ๊บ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 เขามีรอยเท้าให้แต่เท้าหยุดอยู่แค่นี้ไงแล้วต้องหยุดอยู่แค่ตรงนี้หรอ ไม่ก็เดินเลยจะบอกว่าที่นี่นะคะก็จะเป็นฝั่งนี้เนี่ยจะเป็นแกลเลอรี่ภูมิใจนำเสนอนิดนึงว่าแบรนด์ข้างหลังเป็น แบรนด์จากประเทศไทยนะคะเชียงใหม่นั่นเอง น่ารักมากเลยอ่ะอันนี้เป็นอะไรเซ็ตของ Around the World Travel Bag Set แบบถุงใส่เสื้อใส่รองเท้าแตะนู่นนี่นั่น 2,500 เยนก็600 กว่าบาทนะสมเหตุสมผลโอเคอันนี้อ่ะ อันนี้น่าจะเป็นแบบโปสการ์ดหรือเปล่า ใช่โปสการ์ดน่ารัก150 เยนเองถูกมาก โอเค ช้อปปิ้งมาเบาๆ แต่ก็ยังมีร้านอื่นนะคะ แล้วก็จะมี คาเฟ่ด้วย เดินทางมาเมืองฮาซามิค่ะ เมืองนี้ขึ้นชื่อในเรื่องของงานเซรามิกค่ะ มีประวัติความเป็นมาระดับว่า 400 กว่าปี เซรามิกนี่ไม่ได้หมายถึงแค่แบบว่าเครื่องถ้วยชามรามไหนู่นนี่นั่นนะคะ หลังคากระเบื้องต่างๆพวกนี้ อันนี้เป็นโรงงานเดิมเก่า แต่ทุกวันนี้คือเป็นบริเวณที่มีของทำมือของขายเซรามิก ราคาย่อมเยา ญี่ปุ่นมาก เป็นคาเฟ่ที่ญี่ปุ่นจริงๆ แล้วก็แต่ก็ไซมัสอันนี้คือชีสเค้กค่ะ ชีสเค้กอันนั้นเป็น นี่ ถ้าใครที่มาตามรอย Make Awake สั่งคาเฟ่ลาเต้แล้วก็รวมถึงชีสเค้กด้วยเนี่ยนะคะ ก็จะเสิร์ฟโดยนี่เซรามิก จาก ฮัตสึมิยากิค่ะ ฟิน happy ดีจานที่ใส่ชีสเค้กผลงาน จากเมืองนี้ของเราฮาซึมิยากิเป็นจานเซรามิกแบบนี้รวมทั้งนี่ค่ะ ถ้วย cup ที่สำหรับใส่กาแฟของเราตรงนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเหมือนกับเรากำลังจะชิมรสชาติของฮาซึมิยากิของแท้แล้ว เพราะว่านี่ ถ้วยชามลำไหภาชนะที่ใส่เนี่ยนะคะชีสเค้กเนี่ยเย้ายวนมากนะคะ มีสตรอเบอรี่ซอสนิดนึงนี่ มันนุ่ม มันละมุนมาก รู้สึกคลายเครียด มาดื่ม กาแฟ ที่เป็นเมืองที่มีประวัติศาสตร์ของเซรามิกมาระดับ 400 ปีจะเป็นไงบ้าง ฟินมากนะตรงนี้ Make Awake นิดนึง คือดีจริงๆอะดีจริงๆ หมดไม่มีให้ insert แล้วอะ เดี๋ยวจากตรงนี้เนี่ยเราจะไปแหล่งกำเนิดเลย ของร้านที่ผลิต ภาชนะ ถ้วยชามลำไหเซตนี้ ตรงนี้เดี๋ยวขอฟินๆชิลๆกับบรรยากาศดื่มด่ำนิดนึงแล้วเดี๋ยวเราไปกันต่อ เรามายืนอยู่หน้าร้านมารุฮิโร่บอกแล้วว่าเข้าถึงเลยเมื่อกี้นี้เราดื่มกาแฟแล้วก็จานที่ใส่ชีสเค้กมาจากร้านนี้ค่ะที่นี่เนี่ยเป็นทั้ง shop แล้วก็เป็นทั้งคลังเลยมีเซรามิกหลากหลายมากมายเอาเป็นว่ามันเป็นเรื่องของสุดยอดของเซรามิกที่นี่ ฮัลโหล ที่นี่เนี่ยนะคะราคาก็จะแบบว่าย่อมเยาคือสามารถแบบซื้ออย่างอันเนี้ยง่ายๆคือแบบ 200-300 อะไรเงี้ยก็ไม่แพงนะถ้าเทียบกับว่า ฝีมือและ story เรื่องราวที่มาในระดับแบบที่เรียกว่า400 ปีอ่ะคู่กับเมืองนี้มานะคะ นี่ไง นี่คือจานที่เราทานไอ้นี่ชีสเค้กอันในเนี้ยค่ะนี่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 จานชีสเค้กเราอันนี้คือจานชีสเค้กโอ้โหรู้สึกว่า Make Awake มากกับที่นี่ตื่นตาตื่นใจ อ่ะอันนี้ก็จะเป็นแบบใต้น้ำถูกไหม นี่เป็นแบบใต้น้ำ แล้วก็ หมาปาร์ค อันนี้แอบมีเขาเรียกอะไรนะคะกิ้งก่าที่เปลี่ยนสีอ่ะแล้วก็จะมีนี่แมวแมวก็น่ารักนะ โอ้โหลองมันนึกถึงว่าถ้าเราได้นั่งจิบชาด้วยแก้วแบบนี้นะ เฮ้ยชีวิตดีจริงๆเลยตรงนี้ ช็อกแล้ว <laughs> ช็อก นั่งรอจานหมาปักไง น่ารักมาก คือเราไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนอะ
1260 円になります。
ไฮ 1296 395 บาทเอง ถูกมาก
Is this the
ไฮありがとうございますค่ะ อันนี้เขาลดให้ด้วยนะจริงๆแล้วอะเนี่ยเขาลดให้คือถ้าจะซื้อเลยเพราะว่าเขาลดให้ด้วย
205円のお釣りです。
はいありがとうございます
ありがとうございます。
เป็นไรหรอของขึ้นเหรอ นี่คืออันนี้เราซื้อจากที่นี่แต่ว่าของเรามันมีพิเศษสั่ง น่ารักไหม เดี๋ยวคิวนี้ถ่ายไม่นานนะคะ เพราะว่าต้องขอประชุมนิดนึงเรื่องเกี่ยวกับลาย เพราะว่าเราต้องออกแบบมา เพื่อที่จะให้แบบว่าชาวญี่ปุ่นได้รู้จักเป็นแบบ ถ้วยชาศิลปะแบบญี่ปุ่นแต่ผสมแบบลายไทยเลยแบบนี้นะคะ นัดทีมงานไว้เต็มไปหมดเลยโอ้ยนี่นานๆมาญี่ปุ่นทีนึงนะคะไปประชุมกับทางทีมอย่างเงี้ยแหละค่ะเจ้าของกิจการแล้วก็มีสวนผักสวนอะไรบ้างนู่นนี่นั่นนะ
ก็อย่างที่เห็นนะคะ ก็ไอเรื่องเจ้าของกิจการเราก็คงพับกันไว้ก่อนก็แล้วกัน แต่อยากจะบอกว่าที่โนโตะเตรียมลายเป็นลายไทยเนี่ย เพราะว่าถือว่าเรามีโอกาสได้นำศิลปะแบบไทย แล้วก็ศิลปะแบบญี่ปุ่นมาผสมผสานกันที่สำคัญเนี่ยมีการออกแบบพิเศษแบบนี้สำหรับ Make Awake แล้วสำหรับถ้วยชาใบนี้โนโตะก็ไปรับที่เมืองไทยค่ะที่ร้านฮาจิยาจิโชคุโดะที่อิเซตันนั่นเองค่ะ
ありがとうございます
หลังจากที่เรื่องราวของเซรามิกค่ะก็มาเรื่องของที่พักกันบ้างพักในแบบ Make Awake ค่ะโนโตะเลือกที่นี่เป็นโฮมสเตย์ท่ามกลางบรรยากาศแบบนี้อยากให้เห็นกันเองค่ะโอ้โหแบบถือว่าธรรมชาติโอบล้อมเรามากๆ อากาศเย็นสบายเห็นเป็นนาขั้นบันไดแล้วก็มีเป็นแบบไร่ชาด้วย แล้วก็เขาบอกได้เลยว่าสำหรับใครที่มา Make Awake และตามรอยเราได้มีโอกาสที่พักโฮมสเตย์ในแบบนี้เนี่ยที่เห็นแบบนี้เนี่ยมีทั้งอาหารที่พักแล้วก็ความอบอุ่นที่ตีมูลค่าไม่ได้เลย มีความสุขมากๆนะโตะได้ความสุขจากที่นี่ไปเต็มๆ แล้วก็ให้เป็นข้อมูลท่องเที่ยวนะคะ อย่างที่บอกคือที่พักรวมทั้งอาหารทั้งหมดเนี่ยในราคาแค่แบบหลักพันต้นๆเท่านั้นเองต่อคนถือว่าคุ้มค่ามากโนโตะเองได้มีโอกาสได้แลกเปลี่ยนวัฒนธรรมได้มีการเรียนรู้เรื่องราวของประเทศญี่ปุ่นด้วย คุ้มค่ากับการเดินทางมากๆค่ะ แล้วนี่ที่เห็นนี่ก็เป็นคุณพ่อคุณแม่เจ้าของบ้านนั่นเองค่ะ ก็มาส่งเราถึงที่เลยขอบคุณมากๆนะคะอาริงาโตโกไซมัส
บ๊ายบายบ๊ายบาย
หลังจากนั้นโนโตะก็เดินทางกลับมาที่เมืองนางาซากิค่ะ มาดูร่องรอยประวัติศาสตร์ของเมืองนี้ ใครนึกถึงเมืองนางาซากิก็จะนึกถึงเรื่องของสงครามที่เกิดขึ้น และนี่ก็จะเป็นวัดเก่าค่ะ แล้วก็เป็นศาลเจ้า เป็นประตูทางเข้าที่เหลือเพียงแค่ฝั่งเดียวเนื่องจากโดนระเบิดปรมาณูในครั้งนั้นนั่นเอง และนี่ก็เป็นต้นไม้คู่ที่เชื่อว่ามีความศักดิ์สิทธิ์เพราะว่าเป็นต้นไม้เพียงคู่เดียวที่ยังหลงเหลือให้เราได้เห็นประวัติศาสตร์ของสงคราม และอีกหนึ่งสถานที่ที่อยากให้แฟนๆรายการได้มา Make Awake ที่นี่ก็คือ Peace Park ครับที่นี่จะเตือนใจให้เราได้เห็นถึงความโหดร้ายของสงคราม และให้เรานึกถึงสันติภาพก็คือความสงบสุขนั่นเองค่ะ ถ้าใครมาตามรอยเราแน่นอนค่ะนโตะเลือกที่จะพักที่นี่เพราะว่าอยู่ใจกลางเมืองใกล้กับพิพิธภัณฑ์ของเกาะฮาชิมะและก็ใกล้กับแหล่งท่องเที่ยวหลายๆที่ค่ะถือว่าอยู่ในใจกลางเมืองเลยนี่ก็เก็บภาพบรรยากาศห้องพักต่างๆมาฝากแฟนๆรายการกันจะได้ตามรอยกันได้แบบจัดเต็มไปเลย
ก่อนที่เราจะไป Make Awake กันที่เกาะฮาชิมะเนี่ยนะคะนโตะแนะนำให้มาที่นี่กุงกันชิมะ Digital Museum เป็น museum เกี่ยวกับเกาะกุงกันชิมะหรือฮาชิมะนั่นแหละเขาเรียกได้2อย่างค่ะไป นี่ก็จะเป็นน่าจะเป็นมาสคอตของเกาะฮาชิมะน่ารักมากเลยมาสคอตตัวนี้ชื่อว่ากันโช
สำหรับการมา Make Awake ที่นี่เนี่ยคือโนโตะเลือกที่จะมา Make Awake ที่นี่ก่อนเพราะว่าเราจะได้เห็นข้อมูลต่างๆอย่างครบถ้วนและก็นำเสนอในแบบที่ทันสมัยมากๆเราจะรู้เรื่องราวของเกาะฮาชิมะเนี่ยหรือว่าเกาะคุงกังชิมะเรียกได้2ชื่อได้รู้เรื่องกันแบบละเอียดในรูปแบบดิจิตอลค่ะโนโตะนั่งดูความเป็นมาของเกาะแห่งนี้เตรียมพร้อมค่ะที่วันนี้เนี่ยเราจะออกไป Make Awake กันที่ของจริงเลยซึ่งเราจะต้องเดินทางโดยเรือออกไปแนะนำค่ะสำหรับเส้นทางนี้ถ้าใครจะมาตามรอยอยากให้แวะมาที่นี่ก่อนรับรองได้เลยว่าเราจะรู้เรื่องราวของที่นี่แบบละเอียดเลยล่ะค่ะ
ถือว่าเราก็ได้รู้เรื่องราวของเกาะฮาชิมะหรือกุงกาชิมะจากพิพิธภัณฑ์แห่งนี้แล้วเดี๋ยวเราจะเดินทางไปเห็นของจริงกันเขาบอกว่า เหมือนแบบมีเรื่องแบบ ว่าเป็นเกาะผีสิงเกาะผีสิงสำหรับคนไทยมันเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าไม่รู้เดี๋ยวเราไป Make Awake กัน ถ้าใครมาตามรอย Make Awake นะคะมาที่พิพิธภัณฑ์ของกุงกังจิมะหรือว่า เกาะฮาจิมะเนี่ย เดินมานิดเดียวข้ามถนนเราก็จะมาเจอท่าเรือที่เรามาจากโกโตไอแลนด์เป็นท่าเรือหลักก็คือท่าเรือนางาซากินั่นเองฮะเดินมาถึงเลยแล้วก็ ซื้อตั๋วเราก็จะข้ามฟากไปที่เกาะฮาจิมะจริงๆแล้วเนี่ยเกาะฮาจิมะเนี่ยอยู่ห่างจากเมืองนางาซากิเนี่ยสักประมาณ18โลกว่าตีไปให้สักประมาณ19โลค่ะ พร้อมแล้วเรือพร้อมแล้ว อะไรกันเลยกันสมาใช่ ค่าเรือเดินทาง 40 นาทีไปกลับนะ คือไป 40 แล้วก็กลับ 40 นาที รวมไปถึงตั๋วที่เข้าข้างใน เป็นเงินไทยประมาณสัก 1,300 อะไรประมาณนี้ค่ะ เป็นพันต้นๆ ก็ถือว่าราคาย่อมเยา
แล้วเบื้องหน้าที่แฟนๆรายการได้เห็นกันอยู่นี่นะคะ ก็คือเกาะฮาชิมะหรือว่าเกาะผีสิงนั่นเองค่ะ บอกได้เลยว่า Make Awake ของเราเนี่ย Exclusive สุดๆ เพราะว่าหลายๆจุดที่จะได้เห็นหลังจากนี้เนี่ยไม่เคยได้เห็นที่ไหนมาก่อนค่ะ ไป Make Awake กัน
ขนลุกอะ ถามว่าวันนี้เนี่ยเราพิเศษยังไงสำหรับ Make Awake บุคคลที่นำพาให้เรามา Make Awake เนี่ยคือคนที่เกิดที่นี่เลย ลุงคนนี้ที่โตจะพาไปเจอเนี่ยเขาจะมาปลุกให้เกาะฮาชิมะแห่งนี้มันมีชีวิตขึ้นมาอีกครั้งใน Make Awake ของเราไป คุณลุงมิโนรุคือบุคคลที่นโตะได้พูดถึงว่าคุณลุงเกิดที่นี่ คือที่เกาะฮาชิมะแล้วก็อาศัยอยู่ที่เกาะฮาชิมะ 13 ปี ก่อนที่จะถึงช่วงเหตุการณ์ที่มันแบบรุนแรงมากที่สุดสักประมาณก่อนหน้าประมาณ 4-5 ปี คุณลุงออกไปก่อน แล้วก็คุณลุงบอกว่าคุณลุงอาศัยอยู่ที่ตึกนี้ แล้วก็เป็นตึกคอนกรีตที่เก่าแก่ที่สุดในประเทศญี่ปุ่นโอ้สุดยอด สุดยอดของแบบ หนึ่งในประสบการณ์ Make Awake มากๆ ตรงนี้เป็นจุดที่เรียกว่า คือนักท่องเที่ยวทั่วไปเข้ามาไม่ได้นะคะ แต่ว่าสำหรับ Make Awake จัดให้เพราะว่าอยากให้แฟนๆรายการได้เห็นกัน คือเราจะเห็นหลายๆมุมตรงนี้อยู่บนโปสการ์ดหรือเป็นภาพถ่ายก็ตามแต่เหมือนกับเป็นโซนที่ค่อนข้าง VIP พอสมควรนะ เราก็เลยต้องใส่หมวกแบบนี้ เพราะว่าเกาะเนี่ย100 กว่าปีแล้วและอาคารบ้านเรือนเนี่ยโอ้โหก็ระดับมากกว่า 50 ปี อยากถามคุณลุงว่าเรื่องผีของฮาชิมะเนี่ยเกิดขึ้นมาได้เพราะอะไร
いや、僕にはわからないですね。当時住んでた人にとっては賑やかな島だったので、そう当時を思い浮かべるとそういうのは僕たちにしては感じられないっていう思いですね。
คุณลุงเขามีชีวิตอยู่ในตอนช่วงที่ที่นี่ยังเป็นเกาะที่ยังมีผู้คนเยอะมากมาย เขาก็เลยไม่ได้มีรู้เรื่องของผีหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะในความรู้สึกของคุณลุงเขาเหมือนกับว่ากลับมาที่นี่พอมาที่นี่ครั้งเหมือนกับว่าที่นี่มันยังมีชีวิตอยู่ มองเห็นแล้วเหมือนรู้สึกเหมือนเมื่อวานนี้เองที่เขาได้มาวิ่งเล่นอยู่อะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าเหตุการณ์เรื่องผีๆทั้งหมดเนี่ยมันเกิดขึ้นหลังจากที่เกาะเนี้ยถูกทิ้งร้างออกไป ตอนที่โตโพสต์ภาพนี้ไปว่าอยู่ที่ฮาชิมะมีคนมาถามว่า พี่คะมันน่ากลัวไหมคะแบบว่า มันหลอนไหมอะไรประมาณนี้ตึกพวกนี้คือมันกลายเป็นแบบไม่มีชีวิตเพราะมันไม่มีคนมาอยู่ไงเราแค่รู้สึกว่ามันเหงา ถามว่ารู้สึกแบบถึงวิญญาณอะไรแบบนั้นหรือเปล่าถ้าถามว่าเอากันจริงๆแล้วเนี่ย ตัวยังไม่ได้รู้สึกอะไรนะอันนี้คือแล้วแต่นะคือถ้าคนแบบมาแล้วเจอก็คือเรื่องนึงแต่คือถ้าแบบมาแล้วไม่เจออันนี้คือมันแล้วแต่คนจริงๆอันนี้พูดตรงๆ คือถ้าถามว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นสำหรับที่นี่ที่แบบมีคนตายแล้วก็ทำให้เหมืองถ่านหินแห่งนี้ปิดลงก็เพราะว่าขุดถ่านหินเนี่ยแหละลงไปเสร็จแล้วก็ทำให้เกิดอุบัติเหตุคือมันระเบิดอ่ะก็มีผู้ที่เสียชีวิตแต่ก็คือคุณลุงบอกว่าเสียชีวิตแค่หนึ่งคนแต่ว่าก็มีได้รับบาดเจ็บโดนแผลไหม้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะประเด็นคือดับไฟไม่ได้ทีนี้น้ำมันก็เริ่มเข้ามาทดแทนตรงนี้แหละคือจุดเปลี่ยนเลยทำให้เกาะฮาชิมะเนี่ยผู้คนที่อยู่ที่เนี่ยคือก็ต้องอยู่กันไม่ได้ไงเพราะว่าก็ประสบกับเหตุการณ์คือมันก็ไม่มีรายได้ไม่มีอะไรแบบนี้เนาะสุดท้ายก็เลยต้องมีการประกาศปิดเกาะนี้แล้วก็อพยพผู้คนคือออกไป
ที่เกาะฮาชิมะแห่งนี้มีทั้งโรงพยาบาล มีทั้งโรงเรียน มีสนามเด็กเล่น มีแหล่งช้อปปิ้ง มีทุกอย่างเหมือนเมืองเมืองหนึ่ง แล้วก็ที่เห็นนี่เป็นวัดบนเกาะฮาชิมะค่ะสำหรับนโตเองต้องขอขอบคุณมากๆสำหรับการท่องเที่ยวเมืองนางาซากินะคะที่ทำให้นโตเองได้มีโอกาสได้มา Make Awake ที่นี่ มันเป็นความสุข จากที่ตอนแรกเราคิดว่าเป็นความสุขแบบหลอนๆ แต่ว่ามันไม่ใช่ค่ะอย่างที่นโตบอกคือเกาะฮาชิมะเขายังมีชีวิตอยู่ ทุกคนมีความสุขจากที่นี่ ใครอยากจะรู้ว่าเป็นยังไงต้องมาตามรอย Make Awake กันเองที่นี่ค่ะ วันนี้เรื่องราวของเมืองนางาซากิเดินทางมาที่ท้ายๆรายการแล้วล่ะ แน่นอนช็อปช่วยชาติค่ะ Make Awake อยากแจก ESP เขาก็จัดให้กับ Gift Voucher นี่อย่างที่เห็นแบบนี้กฎกติกาเป็นยังไงในแบบไหนติดตามได้ในแฟนเพจของเรา Make Awake TV จ้ะ วันนี้ต้องขอขอบคุณเสื้อผ้าน่ารักน่ารักจาก ESP นะคะ และสปอนเซอร์ผู้สนับสนุนให้เราได้มา Make Awake ค่ะ Mazda ปตท การบินไทย มิชลิน น้ำดื่มสิงห์ และที่สำคัญค่ะ เมืองนางาซากิเชื่อว่าวันนี้เนี่ยแฟนๆรายการน่าจะนอนหลับฝันดีค่ะ ถือว่านโตะส่งภาพสวยๆของเมืองนางาซากิให้กับแฟนๆได้ชมกัน วันนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์ค่ะ